สวัสดีค่ะ แป้ง CEO WinkWhite การเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือการเริ่มต้นเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ เริ่มต้นเปิดบิลหลักร้อยเท่านั้นค่ะทุกคน เช่น เปิดบิลคอลลาเจน 2 แถม 2 850 บาท ได้สิทธิเป็นตัวแทนจำหน่ายฟรีๆเลยค่ะ หรือเปิดบิล XS 2 แถม 2 เอาไปเลยนะคะ 4 กล่อง 1,100 บาท ก็ได้สิทธิเป็นตัวแทนจำหน่ายฟรีเลยค่ะ หรือเปิดบิลสินค้าต่างๆนะคะ ก็จะมี rate การเปิดบิลต่างๆ ดังนี้เลยค่ะทุกคน ระบบตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์เรานะคะ จะเป็นการซื้อมาและขายไปนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะได้กำไรจากการขายปลีก โดยที่เราสต็อกสินค้า และได้กำไรนะคะ จากการทำทีมก็คือยิ่งเราสต็อกเยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งได้กำไรเยอะค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ สามารถสมัครและติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูการใช้งานระบบของตัวแทนจำหน่ายนะคะ ระบบนี้นะคะเป็นระบบที่ทันสมัยใช้งานง่ายนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับครอบครัวเรามากๆเลยค่ะ
ขั้นตอนการส่งลิงก์สมัครให้ตัวแทนนะครับ การส่งลิงก์สมัครตัวแทนนะครับ สามารถดึงจากระบบได้นะครับ 2 วิธีนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าแรกนี้นะครับ จะอยู่ที่ส่วนของบัตรตัวแทนนะครับ และอยู่ที่ลิงก์สมัครด้านบนขวาตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเข้ามาที่บัตรตัวแทนปุ่มนี้นะครับ ก็จะปรากฏที่รูปบัตรตัวแทนนะครับ ที่ขึ้นมาแล้วก็ QR code แล้วก็ลิงก์ copy link ตรงนี้นะครับ copy link ตรงนี้นะครับ ส่งให้ตัวแทน ลูกทีมของเราได้เลยนะครับ เพื่อสมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับ ส่วนขั้นตอนที่2นะครับ ก็คือที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่2นะครับ จะเข้าไปที่กดเข้าไปที่ลิงก์รับสมัครตัวแทนนะครับ จะมาที่หน้านี้เช่นกันนะครับ แล้วก็ copy link ตรงนี้นะครับ เมื่อตัวแทนได้ลิงก์เข้าไปเนี่ย เขาสมัครเข้าไปเขาเอาลิงก์เข้าไปวางเนี่ย เขาจะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือให้เข้าไปกรอกข้อมูลทั้งหมดนะครับ ของ ตัวแทนเองนะครับ ของลูกทีมเองทั้งหมดเลยครับ นี่ครับเมื่อกรอกเสร็จก็กดสมัครตัวแทนจำหน่ายเข้ามานะครับ หลังจากที่ตัวแทนนะครับได้ เข้ามาที่ลิงก์ของที่แม่ทีมส่งมาให้แล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าตาที่เอาไว้ให้กรอกข้อมูลนะครับ ส่วนตัวของตัวเองนะครับ หน้าตาสมัครนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของ กด ดาวน์โหลดนะครับ เพื่ออ่านกฎระเบียบสัญญานะครับ เมื่ออ่านทบทวนแล้วนะครับ ให้กด ฉันได้อ่านสัญญาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของที่เป็นชื่อของแม่ทีมของเรานะครับ ให้สังเกตนะครับว่า ชื่อตรงนี้ ตรงกับแม่ทีมที่เราจะสมัครจริงๆหรือเปล่านะครับ พอถ้าเกิดตรงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สมัคร ข้อมูลตรงนี้เข้าไปได้ เมื่อเราสมัครตัวแทนเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดนะครับยืนยันการสมัครตัวแทนนะครับจำหน่ายที่ปุ่มนี้นะครับ เมื่อตัวแทนสมัครเรียบร้อยนะครับ เขาจะยังไม่สามารถนะครับเข้ามากด เข้าระบบได้นะครับ เนื่องจาก ตัวแทนนะครับยังไม่ได้รับการอนุมัติจากแม่ทีมนะครับ ต้องให้ตัวแทนนะครับเข้ามากดอนุมัติให้กับลูกทีมเขาก่อนนะครับ โดยเข้ามาที่หน้า ข้อมูลตัวแทนทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้ว ตัวเนี้ยก็จะเห็นว่าตัวแทนที่สมัครเข้ามาเนี่ยมาอยู่เป็นสถานะรออนุมัตินะครับ ให้กดไปที่สถานะรออนุมัตินะครับ แล้วเราก็ กด ตรวจสอบข้อมูลของตัวแทนคนนั้นนะครับ ว่าครบถ้วนถูกต้องหรือเปล่า เมื่อครบถ้วนถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับ ก็กดอนุมัติตัวแทนตรงนี้นะครับ ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าไม่ถูกต้องจะแก้ไขข้อมูลของเขานะครับ ก็ได้เช่นกัน หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นไม่เขาเป็นไม่อนุมัติก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ผมจะกดอนุมัตินะครับ เมื่อกดอนุมัติเรียบร้อยนะครับ ตัวแทนของเขานะครับ ก็จะย้ายมาอยู่ที่ช่องอนุมัติตัวแทนนะครับ ให้ตัวแทนนะครับ เข้ามาที่หน้าสมัคร หน้าล็อกอินนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปสู่ระบบได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้ตัวแทนนะครับ คลิกไปที่บัตรตัวแทนนะครับ เมื่อคลิกมาที่บัตรตัวแทนแล้วเนี่ย ระบบเนี่ยก็จะเจนบัตร ตัวแทนนะครับ สักครู่หนึ่งนะ เมื่อระบบเจนบัตรตัวแทนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตัวแทนเนี่ยสามารถ copy บัตรออกไปส่งต่อให้ ลูกค้าหรือว่าตัวแทน ลูกทีมท่านอื่นได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลิงก์สมัครของตัวแทน เองนะครับ สามารถไปรับลูกทีมต่อได้เลยนะครับ โอเคครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการสมัครแล้วครับ แล้วก็อนุมัติตัวแทนให้กับ ลูกทีมนะครับ สำหรับขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้านะครับ ให้ตัวแทนนะครับ ไปที่เมนูเพิ่มคำสั่งซื้อนี้นะครับคำสั่งซื้อ ตรงนี้นะครับ จะมีคำสั่งซื้อของตัวส่วนตัวนะครับ และคำสั่งซื้อของตัวแทนคำสั่งซื้อส่วนตัวเนี่ยจะเอาไว้ใช้กรณีที่เราเนี่ยสั่งซื้อกับแม่ทีมของเรานะครับ ส่วนรายการคำสั่งซื้อของตัวแทนเนี่ยก็อาจจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่ตัวแทน ภายใต้สายงานของเราเนี่ยมาสั่งซื้อกับเรานะครับ ทีนี้ผมจะสาธิตการสั่งซื้อไปยังแม่ทีมนะครับ ให้กดเพิ่มคำสั่งซื้อ เพิ่มคำสั่งซื้อนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลือกนะครับสินค้าโดยกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเลือกสินค้านะครับ ทีนี้นะครับผมจะเลือกเป็นตัว สบู่นี้นะครับ สั่งซื้อ10ชิ้นนะครับถ้ามีของแถมนะครับให้เลือกไปด้วยได้เลยนะครับ เมื่อ เลือกสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าขนส่งตรงนี้นะครับ แล้วก็หลักฐานการโอนเงินนะครับตรงนี้ที่เราต้องโอนให้แม่ทีมนะครับ ถ้าเราโอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็แนบสลิปตรงนี้เข้าไปนะครับ กดตกลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับให้ รอส่วนของ แม่ทีมนะครับมาอนุมัตินะครับ ครับเมื่อลูกทีมนะครับทำคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยแม่ทีมนะครับจะต้องมาเช็คนะครับ ว่ามีลูกทีมเนี่ย ทำคำสั่งซื้อเข้ามาหรือยังนะครับตรงนี้นะครับให้เราไปดูที่คำสั่งซื้อ ของตัวแทนนะครับ เมนูนี้นะครับก็คือจะปรากฏเมนูคำสั่งซื้อของตัวแทนเข้ามาแล้วนะครับให้เราคลิก ตรงไหนก็ได้นะครับของออเดอร์นะครับจะกด pop up รายละเอียดข้อมูลที่ตัวแทนสั่งซื้อเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับก็ ให้เราตรวจสอบนะครับว่าตัวแทนเนี่ยสั่งซื้อสินค้ารายละเอียดเนี่ยถูกต้องไหมนะครับแล้วก็ เมื่อถูกต้องแล้วเนี่ยสลิปเนี่ยมาถูกหรือเปล่าแล้วกดอนุมัติ คำสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้กดอนุมัติแล้วกดอนุมัติคำสั่งซื้อต่อไปได้เลยครับ เมื่อเรากดอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับสต็อกตรงนี้นะครับก็จะวิ่งไปหาลูกทีมของเรานะครับ ขั้นตอนการขายปลีกและจัดส่งนะครับ มาดูที่เมนูรายการขายปลีกตรงนี้นะครับเมนูรายการขายปลีกนะจะประกอบไปด้วยรายการย่อยของมันนะครับจะมีรายการขายปลีก เพิ่มการขายปลีกนะครับแล้วก็มีปุ่ม ของลูกค้าทั้งหมดแล้วก็ปุ่มเพิ่มลูกค้าตรงนี้นะครับการขายปลีกนะครับก็จะเป็นการขายปลีกของเราทั้งหมดที่เราเคยทำนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะกดเพิ่มรายการขายปลีกนะครับ ในการสาธิตให้ดูนะครับ ลูกค้านะครับเมื่อเรา ต้องการเพิ่มลูกค้าเนี่ยเรากดตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มลูกค้านะครับหรือว่าถ้าเรามีลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยเราพิมพ์ชื่อลูกค้าตรงเนี้ยจะปรากฏชื่อลูกค้าขึ้นมาให้เลยนะครับ กดเพิ่มลูกค้านะครับ เมื่อเพิ่มลูกค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไปเลือกเมนู ที่สินค้านะครับว่าเราต้องการขายสินค้าอะไรไปบ้างนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะขายออกไปนะครับจะเป็นสบู่นะครับ5ชิ้นนะครับ วิธีการส่งสินค้านะครับ รูปแบบการส่งอันนี้เราจะเป็นคนจัดส่งเองนะครับ ให้เราเลือกรูปแบบนะครับ ว่าเราจะส่งเป็นรูปแบบไหนนะครับทีนี้ผมจะใส่เป็น EMS นะครับ แล้วก็ แนบสลิปนะครับ ก็คือถ้าเกิดตัวแทนเนี่ย ได้รับ สลิปโอนเงินมาจากลูกค้าเนี่ยเอาไว้แนบไว้ด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีก็ตรงนี้ไม่ระบบไม่ได้บังคับแนบนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ เพื่อยืนยันออเดอร์นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยมากด ยืนยันออเดอร์ตรงนี้นะครับ เมื่อยืนยันออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อยืนยันออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยครับมากดปุ่มเพิ่มการจัดส่งนะครับ เพื่อดันสถานะเนี่ยไปยัง ตัวของระบบการจัดส่งสินค้านะครับ เมื่อกดแล้วเนี่ย ระบบเนี่ยจะพามาอยู่ที่เมนูจัดส่งสินค้านะครับ และให้ตัวแทนเนี่ยก็ มีพิมพ์สติกเกอร์นะครับ สามารถพิมพ์สติกเกอร์ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นชื่อลูกค้านะครับเอาไว้แปะหน้ากล่องขนาดกระดาษตรงนี้นะครับ จะเป็น4x3 นิ้วนะครับ ใช้เครื่องสติกเกอร์ทั่วไปพิมพ์ได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ดันสถานะไปที่กำลังแพ็คนะครับ แต่ เมื่อเราแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องการส่ง นะครับ เราก็ดันสถานะไปเรื่อยๆได้เลยครับ โดยติ๊ก ที่ตรงนี้ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ดันสถานะ ไปจนถึงเรียบร้อยแล้ว นะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นส่วนของการขายปลีกและจัดส่งสินค้านะครับ